สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราขอเสนอรายการแบร์บอร์ดเกม เป็นรายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมมีความสุข แต่ผู้เล่นนั้นมีความเครียด โดยวันนี้เราขอเสนอเกี่ยวกับเกม Yahtzee แห่งบอร์ดเกมอารีนา เป็นเกมที่ต้องพึ่งพาดวงมากกว่าสติปัญญาและความฉลาดที่พ่อแม่ท่านให้มา โดยการจะทำงานของดวงคุณนั้น ต้องทำเป็นไปตามกฎของเกมถึงจะได้คะแนนออกมา ซึ่งเกมของเราได้ทำการเตรียมลูกเต๋าให้คุณ ห้า ลูก พร้อมโอกาสสุ่มสองครั้งฟรีๆ หนึ่ง ได้รับคะแนนจากลูกเต๋าตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขหก และถ้าคุณใช้ดวงสะสมคะแนน หกสิบสาม คะแนนขึ้นไป คุณจะได้รับโบนัสทันที สามสิบห้า คะแนนฟรีๆ สอง คุณจะต้องทำให้ลูกเต๋าปรากฏหน้าพิเศษ คุณถึงจะได้คะแนนไป หนึ่ง Three of Kind คือการหาหน้าเต๋าที่เหมือนกันสามหน้า เป็นหน้าไหนก็ได้ โดยคะแนนจะคิดจากการนำหน้าเต๋าทั้งหมดมารวมกัน และคิดออกมาเป็นคะแนนให้คุณ สอง Four of Kind โดยที่คุณจะต้องหาหน้าเต๋าเหมือนกันสี่หน้า เป็นหน้าไหนก็ได้เช่นกัน และคะแนนก็จะนำหน้าเต๋าทั้งหมดมารวมกันออกมาเป็นคะแนนให้กับคุณ อย่างที่สาม Full House หรือที่เราแบเรียกกันว่าคบเด็กสร้างบ้าน คือการหาหน้าเต๋าหน้าไหนก็ได้ให้เหมือนกันสามหน้าและเหมือนกันอีกสองหน้าภายในการสุ่มครั้งเดียว ซึ่งจะมีคะแนนพิเศษถึง ยี่สิบห้า คะแนน อย่างต่อไป Small Straight คือการหาหน้าเต๋าที่เรียงกันให้ครบสี่หน้า จะคิดคะแนนให้คุณออกมาเป็น สามสิบ คะแนน อย่างต่อไป Large Straight คือการหาหน้าเต๋าที่เรียงกันห้าหน้า ซึ่งจะคิดเป็นคะแนนให้คุณถึง สี่สิบ คะแนน และอย่างต่อไป Yahtzee ที่จะทำหน้าที่พึ่งพาดวงมากกว่าทุกสรรพสิ่ง ทุกอย่างที่คุณมีขึ้นอยู่กับดวงของคุณและหน้าเต๋า โดยที่คุณจะต้องทำให้หน้าเต๋าเหมือนกันทั้งหมด ห้า หน้า โดยจะคิดเป็นคะแนนทั้งหมด ห้าสิบ คะแนน และคุณสามารถรับเพิ่มเติมได้อีก หนึ่งร้อย คะแนนในครั้งถัดไป ถ้าคุณมีดวงมากพอ และอย่างสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้ นั่นก็คือโอกาสเป็นช่องที่จะไม่มีการบังคับกฎเกณฑ์ใดๆ คุณสามารถเลือกลงคะแนนอย่างไรก็ได้ แต่ให้จำเอาไว้ว่าคะแนนขึ้นอยู่กับหน้าลูกเต๋าของคุณ แต่ขอเตือนเอาไว้ว่าคะแนนในแต่ละช่องจะสามารถลงได้แค่ครั้งเดียว หัวห้องเริ่ม
น่ากลัวจังเลยครับ โอ้โห มาถึงผมก็ได้ small state เลย
แน่จริงก็สุ่มหนึ่ง
หาไปเลยสิครับ หาเลขสอง
ผม ผมต้องหาเลขสองนะครับ โอ
โอ้
หน้าตาคุ้นๆนะครับดี
้
<laughs> อืม เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
มาดีมาดี
สุดยอดเลยครับ
อ๋อไออาร์มันเป็นเนี่ยคนขโมยดวงวะ
อ๋อบ้าครับ
เอ้ยสร้างบ้านมาครับทีออฟคายก็ไม่เอา
ไม่เอาเอาทำไม
เอ้ยเอ้ยลาเตดลาเตดไหนลาเตดเปลี่ยนสองเปลี่ยนสองเป็นห้า
เปลี่ยนสองเป็นห้า
เปลี่ยนแล้วกัน
โอ้ยสร้างบ้านวะ
อุ้ยสร้างบ้าน
เข้าเด็กสร้างบ้านทำไมทุกคนมันตะลึงจังนะ
ทำไม ทำไมทุกคนสร้างบ้านกันเต็มไปหมดเลย
โอ้เฮ้ย
นี่ไงสามแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละแปลกๆละ
มีแววว่าจะเป็นคนที่ไม่มีบ้าน
อยู่ดีๆทุกคนก็ลงทุนอสังหา
เฮ้ยอาร์มอสังหาริมทรัพย์เว้ย
คนไร้บ้าน
เปลี่ยนอะไรมาเนี่ย <laughs> หาเลขสองแล้วกัน
เปลี่ยนหนึ่งกับหกอ่ะเป็นหนึ่งกับหก
อ่ะหนึ่งกับหกอ่ะหนึ่งกับหกเชียร์เชียร์เชียร์ใจเชียร์ใจ
เออเห็นไหมได้สอง
<laughs> ผมลงช่องสองแล้วกันครับสู่
โอ้ยไม่ได้อะไรเลยอ่ะโอ้ยโอ้ย
อยากมีบ้านอยู่บ้างอะครับเราเรายังไม่มีบ้านกันสองคนนะครับคุณนายอ่ะอุ้ยทีออฟคายอะครับ
หาครับหา
ของอะไรวะ <chuckles>
เฮ้ยไม่ได้ขำพี่อะไม่ได้ขำ
What?
หาอะไรครับเนี่ย
คุณดอยเข้าขอสองไปครับ
หาฮะ
ฮ่าเฮ้
ฮ่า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 ไม่ออกเลยฮ่าเลย
ผมยังอยู่เหมือนเดิม <chuckles>
เออทำไมทุกคนมันเหมือนเหมือนก๊อปวางอะเนาะก๊อปวางก๊อปวางอะลงหกดีสุดอะตอนเนี้ย
ไอ้ก็วางมา
control control C control V เว้ย
อะไรครับเนี่ย โอ้โห
หาหนึ่งหาหนึ่งหาหนึ่งสอง
นี่
เอ้ย
เอาอ่ะ
ลาสเตทว่ะ
สุดยอดเลยอะ
เฮ้ยสร้างบ้านไหมสร้างบ้านอีกหลังไหม
เลขหกมาขนาดนี้ละ
อยากได้บ้านอีกหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยเลขหกมาแล้วน็อต
เลขหกมาขนาดนี้ละ
นั่นน่ะสิเลขหกมาขนาดนี้แล้ว
โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห
อยู่เหมือนเดิม
เทียบคายเทียบคายเทียบคายดีสุด
<chuckles>
<laughs> ช็อตอะไรอ่ะ มึงช็อตอะไรอ่ะเพื่อน
นิ่ง
โอเค
นิ่งไง ฮะ
ฮะอ่ะลองลองหนึ่งทีลองเลขสี่ออกก่อนอยากสร้างบ้านอยากสร้างบ้าน อ่าโอเคได้สร้างได้สร้าง
เอ้ย เอาไหนเมื่อไหร่จะมีบ้านกับเขาวะลูกโตขนาดนี้แล้ว
เออคนอื่นเขามีบ้านหมดแล้วทีออฟคายไปพี่
อืม
โมฮะ
อืม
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 อ๋อฮะ
เทียบคายแล้วกันเอ้ยไหนโชว์เลขหกนี่สเต็ปมือใหม่อ่ะโชว์เลขหกเลยเลขหกห้าตัวเออ Yahtzee ไปเลยน้อง
เฮ้ย พูดงี้
เฮ้ยคุณต้องมีบ้านแล้วนะครับอุ้ยได้บ้าน
เฮ้ย เอา เอ้ยมัน
เฮ้ย
เว้ย
มีบ้านจริง
ไม่ใช่อย่างงั้น
ได้บ้านว่ะ แล้วแต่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  แต่แต่เป็นแต่เป็นผมผมจะเอา Tree of Kind นะครับ
เฮ้ย ๆ อะไร ๆ บ้านมันออกง่ายอะ
เทียบคายมันมีโอกาสได้เยอะนะ
เดี๋ยวผมจะเอา Tree of Kind นะครับ
เออ ได้บ้านอีกแล้ว
สุดยอดไปเลย อะไรครับเนี่ย
ไม่ไม่ได้เลยแล้วครับพี่
โอ้
โอ้เหมือนเดิมแล้วครับพี่
เหมือนเดิมเลยครับ
ใครดูดดวงเพื่อนกูวะ
เอาไปเลย
เอ้ยไออาร์ไออาร์มันเป็นหมอดูขโมยดวงโอ้ เอ้ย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 
บ้านอีกหลังอะ
ทีอ
ทดสอบ
เที่ยว
ทีออฟ
ทดสอบ
ขายเที่ยวขาย
ขายนะ ทีออฟขายนะเออ
อ้าว
ตุย
กลิ่นตุตุ เหม็นมาแต่ไกล
เอาเลขหนึ่งออก
เลขหนึ่งเลขหนึ่งเลขจริงก็เลขหนึ่งดิครับเป็นจริงเลขหนึ่งดิครับโอ้
อย่าท้า
โอ้น้องเอาให้ได้ดิครับเลขหนึ่งอะน้องเลขหนึ่งอะน้องเลขหนึ่งอะเลขหนึ่ง
อย่า
เลขหนึ่งครับน้องเลขหนึ่ง
แต่แต่
แน่จริงเอาไม่ได้ครับโอ้อ่อนนะน้องครับอ่อนนะครับโอ
อ่อนอะอ่อนอะ อ่อนอะ
้
พร้อมซ้ำชิบหาย
อยากสร้างบ้านอีกหลังจังเลยครับ
เฮ้ยสร้างบ้านอะไรเลขสามเนี่ยเออเดี๋ยวเลขสามเลขสามเลขสามดิ
Inhuman Reaction พี่ขอเรียกซี่ก่อนนะครับน้อง
มีคนได้ไปแล้วอ่ะ
อ้าวบ้านอีกหลังอะเราอะ
หลังบ้านอีกหลังเหรอ
ทีออฟคายไป แต่แต้มก็เยอะแล้วนะทีออฟคายอะตอนเนี้ย
ๆไม่เยอะนะ ถึงบอกไงเอาเอาโฮปไปเอาโฮปไปเอาโฮปความหวังไป
เชนไป
เอา
เออสเตทอะสเตทเตท
น้องครับมันต้อง stage แล้วไหมเฟน
เออมอเตทไป
โอ้ยเฟนเนี่ยเดี๋ยวเลขหกก็ออกเลยเฟนเลขหกก็ออกแล้วเนี่ยสุ่มอีกครั้งหนึ่งออกเลยเนี่ยเออออกแค่สามมาแหละ
เอ้ยอย่างน้อยมันได้ยี่สิบสี่แต้มนะทีออฟคายอะทำเป็นเล่นไป
น็อตน็อตน็อตโชว์โชว์สเต็ปโชว์สเต็ปเลขห้าดิโชว์สเต็ปเลขห้า
ไม่ชงไม่โชว์เป็นกูกดเชนแล้ว
เลขห้า ห้าอะไรวะห้าอะไรวะ
เออ ห้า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 ยาซี่อ่ะน้องห้ายาซี่อ่ะ
อ๋อห้ายัสซี่อ่ะห้ายัสซี่
เออห้ายาซี่เอ้ยนี่ไงบ้านอีกหลัง
เอามาทำไม
ห้ายาซี่น้องห้ายาซี่
ซี่ยัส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 ีซี่
อย่าซ อย่าซีบอกแล้วเป็นกูกดเชนไปแล้วเมื่อกี้ยี่สิบสองแต้มอะ ช่วยด้วยเมากูกลัวแล้ว
สร้างบ้าน
มันเอาแต่มันเอาแต่เลขน้อยไปกู
เฮ้ยเฮ้ยยาซี่สองยาซี่สองยาซี่สองเว้ย
เออยัสซี่สองยัสซี่
เฮ้ย Tree of Kind Tree of
สอง
เออ
Kind Tree of Kind
เป็นกูกูกดเชนไปแล้ว
เลี้ยวกลางเลี้ยว
เที่ยว ขายเออเที่ยวขายเอาได้เที่ยวขายแล้ว
Tree of Kind of Kind Tree of Kind
เป็นกูกูกดเชนไปแล้ว
ดูมาดูน็อตเอาเมาส์ปั่นกูไอ้เหี้ย
เออกด change กด change กด change ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทีออฟขายดิอาร์มโด
เออ
What's me What's me
เออเอ้ยเอ้ย
What's me What's me
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยาซี่ยาซี่
What's me What's me What's me
โอ้
Watch me watch me
โอ้ทีออฟขายไป
เอาฟอร์มขายไป
เดี๋ยว
ทีออฟขายเลยนะ ออกอะไรเลขอะไรเนี่ย ฮะ
มึงอะโดนกูเปลี่ยนเลขแล้ว
ไอเฟนเนี่ยแม่งเอาแม่เหล็กมาดูดเลขกู
ไหนขอลองสิ อ๋อเฮีย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเลขหนึ่ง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 
หาเลขหนึ่ง
ไป
เอ้ยสามแต้มโอ้โหบวกเยอะ
เฮ้ยไหนโชว์เลขห้าดิโชว์เลขห้าไหนไหนดวงแห่งมือใหม่อะเลขห้า Yahtzee อะน้องห้า Yahtzee อะน้อง
เป็นกูกด Three of Kind ไปแล้ว
ห้า Yahtzee ดิโดโดเชื่อเชื่อมันในโชคชะตาดิวะ
กดช่องหนึ่งเลย
เนี่ย Three of Kind อ่ะ
เฮ้ยไงสร้างบ้านเอามาทำไม
เอ้ยสร้างบ้าน
อย่าบอกแล้วกูกด Three of Kind ไปแล้วแต้มต่ำกว่าเดิมอีก
เอ้ย
เท่าเดิม
Four of Kind ไปเอ้ยโอ้ยมันได้ห้านี่หว่าได้ห้าทั้งห้าตัว
โอ้
ได้ห้าได้ห้าสี่ตัวคุ้มนะนายยี่สิบยี่สิบข้างบนยี่สิบเออ
กดอีกห้าเลย
ลูกเต๋า ลูกเต๋าเกินอ่ะลูกเต๋าเกินอ่ะ
เออเต่ามันเกินเต่ามันเกิน
เฮ้ยเนี่ยเฟนเลขห้าต้องโชว์แล้วโชว์สเต็ปเออนี่ไงเอาหกออกไงหกกับสี่อ่ะไม่ได้จำเป็นหรอกเราอ่ะ
เป็นผมมากด change แล้ว change ยี่สิบห้าแต้มเฟน
ห้าห้าห้าเย้ย
เฮ้ยย่อย
เอ้ย
เฮ้ยเฟนเชื่อมาในโชคชะตาดิวะโอ้
แต่กูก็อยากได้เหมือนกันนะ
ตึ๊ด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 
เดอะฟันเดอะกลับมาดีโอ้ยา
โอ้สร้างบ้าน
สร้างบ้าน
ได้บ้านอีกแล้วเหรอ
ผมผมกด change ตั้งนานแล้วเมื่อกี้
เอาอะไรทีเขาคายเออแต่ทีเขาคายแต่แต้มมันเยอะหรือมันเอาอะไรวะอ๋อมันเอา
มันอาจจะเป็นเพราะสาว
ห้าโอ้ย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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Watch me
Watch me
Watch me
มาแบบไม่ทันตั้งตัว
ประเด็นคือของพี่อ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะก็ได้ Yahtzee จากสามนะ
ไอ้อาร์มต้องมาแล้วเหมือนกันเราจะซี่สาม
อ่อนวะ
เออ Yahtzee สามอ่ะ Yahtzee สามโชว์โชว์สเต็ปโชว์สเต็ปน้อง
ดูผมครับ ดู
ยาซี่สาม
ก๊อปปี้วางน่ะ control C control V อ่ะ
ดูดูนี่ดู
ตรองเอาเนี่ยเนี่ยสตรองสตรองเนี่ยส
ดู
บ้านอีกแล้ว
ตรอง
ดูครับดู
ไม่ได้
วายออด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 อุ้ยกันอุ้ยอุ้ยจอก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 ครับน้องจอก
ไม่ที <laughs> ไม่ทีนะ
ตื้อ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 
<laughs> ทำสาวเองแล้วก็ไม่ได้เอง
กดเชนแล้วป่ะ
เออแล้วกดเชนแล้ววะเฮ้ยไหนดวงมือใหม่เชื่อว่ายังไม่หมด
หมด
<laughs>
เฮ้ยไงเลขหกต้องเข้าแล้วเว้ยเลขหก
นี่ไงเข้าแล้วตัวหนึ่ง
เลขหกเข้าแล้วเว้ยเชื่อพี่ดิวะ
กูเตะ
เลขหกต้องเข้า
กูเตะ
ไม่ได้
เออเข้าไปสอง
กูเตะ
เฮ้ย
ตัวแหละ
ตัว
<laughs>
เฮ้ยโดนโยยุง่ายง่ายเหมือนกันดิเรา
เฮ้ยน็อตน็อตน็อตเลขสี่เลขสี่เนี่ยเฮ้ยช่องเรา
เอาอีกแล้ว
อ๋อ
ยังว่าง
นั่นไม่เฟส
<laughs> เอาเฟนเหรอเฮ้ยเฟนเลขสี่เรายังว่างเป็นผมผมรีทั้งกระดานแล้วครับโดไม่มาเก็บอะไรอย่างเงี้ยหรอกน็อตน็อตโชว์โชว์โชว์
ยัดซี่สอง
ยัสซี่สามยัสซี่สามมาน็อตโดสองมันไม่ใช่เลข Yahtzee ของเราเว้ย
แพ้ต้นแบบนี้
กูกูหาหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ้โห
มันจะเอามันจะเอา small state
<laughs>
เออนี่ไงบวกตั้ง
หาหนึ่งจริง
ได้ทั้งสามแต้ม
สาม ได้ตั้งเยอะ
เฮ้ยอาร์มโชว์เลขห้าโชว์เลขห้าโชว์เลขห้าเด็กมันดูเด็กมันดูโชว์ให้มันดู
กูกูหาหกแล้ว
โชว์ให้เด็กมันดูเอา
ไอเราก็บ้าจี้ซะด้วย
เออหาหกแล้ว เออเลขห้าเนี่ยอาร์มมันต้องอุ้ยเนี่ยยัสซี่เนี่ยยัสซี่ห้าเนี่ย
บอกเลย
กูสืบสาวให้มันเป็นเลขอื่นให้มันเยอะแล้วกดเชนได้ไหม
เออเฮ้ยสร้างบ้าน
พี่ออฟคายอ่ะยี่สิบเจ็ดแต้ม
เอาเว้ยฉันไม่ต้องการเลขห้าตอนนี้นะครับโอ้ยมันจะเสี่ยงไปไหมว่า เสี่ยงแหละ ลูก
โยนมันเนี่ยพี่
<laughs>
โยนโยนลูกเต๋า
เออก็โยนจริงด้วยว่ะ
Watch me watch me watch me
โอ้ย
อุ้ยสิบห้าแต้ม
เจ็บจี๊ด ไม่มีอะไรมากพี่พี่ต้องหาหกให้ได้ห้าหน้า
<laughs>
<laughs>
เอ้ยแต่พี่ลงนี้ไปมันจะ มันจะเสี่ยงไปอะนะเออไปข้างล่างก็ได้แล้ว
เออ
ไหนเลขหกต่อมาแล้ววะ
โชว์เลขหกเหกมันดูอะครับน้องๆลีเอาสามทิ้งให้หมดเลยไอ้
เออไม่หกก็สามอ่ะโอ้โหจังหวะนี้
ไหนไหนให้
หาสามไหม
ให้พวกเด็กกระโปรงมันดูใช่ไหมโชว์เลขสามเอาออกให้หมดเลขหนึ่งเอาเลขหกเข้า
โอ้ข้าเหรอคะคุณพอสเหรอ
เออ
เออใช่โอ้ยกดผิดเหี้ย
เทียมคาย
พี่ออฟขายได้นะพี่ออฟขายได้นะ
กูลงเทียมคาย
วิน็อตน็อตเนี่ยเลขหกโชว์เลย
นั่นนั่นฟีน
น็อตข้อ เราที่สอง
เฟนเลขหกต้องเข้าแล้วเฟนเลขหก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 เข้าเลยเชื่อพี่เชื่อพี่ดิวะโอ้โชคชะตามันนำพาเรามาแล้วโดอย่ากลัว เรามันดวงดีอยู่แล้ว เอาเลยเลขหกต้องเข้าอ่ะฮะ
ผมเข้าจริงด้วยว่ะพี่
มึงรีเลขหก <laughs> มึงรีเลขหกอะนะ กูบอกให้มึงรีเลขอื่นมึงเอารีเลขหกอะนะ
เปลี่ยนหกเป็นเลขหก
ไอ้ห่าเลยเอ้ยเนี่ยน็อตน็อต Yahtzee สามอีกรอบเดียวโชคชะตามันต้องมาแล้ว
หาสองเป็นกูกูหาสองแล้ว
ฮะ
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 Small state
ฮะ
เฮ้
อีเนี่ย
เป็นกูกูหาห้าแล้ว
ไอ้ใครใส่แม่เหล็กในลูกเต๋ากูเปล่าวะ
<laughs> เฮ้ยอาร์มเลขหกมันเข้าเว้ยช่วงนี้โชคชะตากำลังมาพี่ดูไพ่แล้วเว้ย
สุ่มเลขตามออกสุ่มเลขตามออก
เออเอาเลขต่ำออกเลขหกเข้า เออนั่นไงเห็นไหมหกเข้า
เออ
เอาเลขห้าออกทีนี้เลขหกเข้าหมดเลย Yahtzee
เอาเลขตามออก
เออเห็นไหมโดนไอ้ควายสมน้ำหน้า
เอ้า
กูสาวเจ็บชิบหอย
กูไปเชื่อไปเหยียบได้ไงวะ
<laughs>
เลขสามเลขสามเลขสาม หาเลขสามแล้ว
ไอ้
แน่นอน
ยัดซะอีกรอบ
เฮ้ยคนอย่าง
ยัดซี่ยัดซี่
คนอย่างพี่มันต้องโอ้ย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 
ยัดซี่ดิเอ้ย
คนอย่างมึงไม่ได้หรอก
Yahtzee เอ้ยยัสซี่ Yahtzee
เอ้ยอย่าซี
ยัดซี่ยัดซี่ ยัดซี่
ยัดสี่เลย
อย่าสี่วะ
ยัดสี่
ยัดซี่
อย่าสี่ดิพี่
โฟร์คายมึงอะ โฟร์คายอะยัดซี่
ยัสดีวอฟขายจะรู้อ่ะ
หาสามหาสาม
สามมาสามไหนหาสามสามต้องเข้าแล้วไหมน้องดูโชว์เขาเป็นมืออาชีพหาเลขสามมาโอ้โห
หนึ่งได้แต้มเยอะ
เออ
โฟบคายหนึ่งไนท์
ลีลีลี
เฮ้ยมันได้ยัดสี่จริงู
ด
โอ้ my
ฉันว่าฉันทำไม่ได้ ฉันทำได้มากกว่านั้น
เออ
<chuckles>
กูบอกพวกมึงแล้วเลขสามเลขมงคลไม่เชื่อกู เลขหกเลขหกเลขหกไปเลขหกเข้าน้องดู
เอาไม่เรียกกูน็อตเหรอ
<laughs> เฮ้ยน็อตน็อตเลขสองต้องเข้าแล้วน็อต
เหี้ยเอาอะไรดีวะ
เป็นกูกูรีหมดแล้วกดเชนละ
เลขสามมงคลด้วยน็อตเลขสามมงคลมึงไม่เห็นแล้วทุกคนได้ดีกันหมดเลยอ่ะ
เป็นกูกลัวเลขต่ำออก
เฮ้ยน็อตยังไงเลขสองเข้าหมดเลยทีเนี้ยเอาเลขสามออกเออเป็นไงเอาแค่นั้นแหละมึงอ่ะ
สิบสามแต้ม กูก็ยังเป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ฮาซี่ฮาซี่
หาซี่
อายาซี
อ้
มาซ
เออหา
า
ี
ซี่
หาซี่
มาซีโอ้เรียบร้อยสิ
โอ my god
อ่าฮะ
หา
<laughs> อ้าวไม่ถมที่กันเหรออาร์ม
เอา
อ่ะนี่ไงเลขสามมงคลก็กดดีครับเลขสามมงคลของคุณอะ
ฮาซี่ฮาซี่
Watch watch me watch me
มงคล ม งคล
watch me watch me
มงคลแดกไข่
อ่า
นี่จริงๆด้วย
ไปโฟร์คาย ถมที่
<laughs>
<laughs>
จะสี่อีกรอบ
ยาซี่ไปไหนเออยาซี่หกไป
เฮ้ยยาซี่หกไปไอ้ยาซี่สามก็ได้เลยสามยังไม่ลงเลยยาซี่สามลง
นั่นไงเห็นไหมสาวออกมาอีกแล้วโอ้โหเราอะไม่เชื่อพี่เอ็มไง
เออสามมงคลไม่เชื่อกูดูโดนโดนไปดิโดนไปดิ
โด
ได้แล้วว่ะสมอ
สมอง
กดเชนแล้วเป็นกูกดเชนแล้ว
เออเป็นพี่ก็เจนแล้ว
ไม่เปลี่ยนเลขสองก็สามอะเออกดเชน
เปลี่ยนทุกอย่างเป็นเลขสาม
เป็นพี่พี่ถมที่ไปแล้วน้อง
เฮ้ยเฮ้ยยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ย
กดเชนแล้วพี่พี่กดเชนแล้ว
ยี่แปดแต้มครับยี่แปดแต้มครับ
ไม่ได้ครับผมเชื่อครับผมเชื่อพี่
เฮ้ยเอาวะสมอวะ สมอมาแล้วครับ
หาสี่เลยพี่
โอ้ แน่นอนคนอย่างพี่มันต้องหาซี่อะไรเนาะซี่
เฮ้ยใจเย็นพี่ อย่าเพิ่งทิ้งกู
หาซี่ <laughs> ไปละ
ไปเลย หกแค่สามหน้าหกแค่สามหน้า
ไหนไหนหาซี่หาซี่
ไม่ได้
เฮ้ย ไม่ได้ Yahtzee แน่นอน
เอ้ยแต่ช่องสี่มันยังไม่ลงนะเว้ย
เออมึงยังไม่ลงช่องสี่นะเอาเหมือนเดิมเลยไปช่องสี่ช่องสามเขาไม่รับว่ะช่องสี่ไป
เฮ้ย เอา สามเลยอะ
เออ
สุดจัดประหลัดบอก
ว่า
<chuckles>
ยังไง โอเค
หาซี
โอเคโอเค
หา
เฮ้ยโกเด็กสร้างบ้านอีกหลังให้เราอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
มันแน่อยู่แล้ว
ยังไงฮะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เอ้ ย
มันไม่มีช่องไหนมีคะแนนเลยนี่หว่า
กดผิด
<laughs>
เฮ้ย Yahtzee เปล่า Yahtzee Yahtzee
จะซี่สองไปขนาดนี้ละ
Yahtzee ตู
เออ
อืม
ไม่ได้หรอก
เอ้ยอย่าตัดกำลังเลย <chuckles> ถ้ามันได้มา
ไอ้เหี้ย
หาสี่ไหม
ขนาดนี้
เออ
เออ
โอ้ยได้
ร้อย
ได้แปด
ตั้งแปดนะ
ขาดเท่าไหร่วะ
เยอะ
ยัดสี่
ขาดสิบสอง
ถมสามไปถมถมสี่โฟร์คายไปฟูเฮาอ่ะ
ลงช่องสี่ไปเลยบวกแปดอ่ะ เดี๋ยวมึงหาสามสี่หน้ามึงก็ได้แล้ว
<laughs>
ยัดสี่
เลขห้าละกัน
อาร์มอาร์มเลยห้าไม่ต้องเข้าแล้วน้องโชว์ความสามารถดิ
อ่ะแน่นอนพี่
วิ่งกันมาแล้วตัวหนึ่งแล้วอาร์มอีกสามตัวไม่ใช่ปัญหาวิ่งกระจอกว่ะอ่อนว่ะ
ก็ได้อยู่
แต่มึงต้องหาหกเยอะเลยไหม
มึงก็ด้วย
ผมก็ด้วย
ดูจากสภาพแล้วก็ไม่น่าต่างกัน
มึงด้วยแล้วก็กูด้วย
เอ้ยดู watch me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  อ่า
โดนแล้วโดนเลขมงคลมึงเล่น
ผมพี่ไป
เอ้ยไหน เลขมงคลไหนเลขสาม
หมดแล้ว
เลขมงคลไงเลขคนมงคล
ส่งหาสี่เลย
เอ้ยไหนเลขมงคล
เฮ้ยไงมาแล้วไง เลขมงคล
เรียบร้อยโฟบคายไป
ได้ตั้งหัวขายได้ตั้งได้ตั้งสิบแปดนะเยอะกว่าอาร์มตั้งเยอะ
เจ้า
ยุ่งอะไรกูวะ
เฮ้ยน็อต
นี่ฉันต้องคิดอะไร น็อตที่อะไร
<laughs>
สามรอบนะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องห่วงกูให้มากกว่านั้น
อย่าให้มีครั้งที่สี่
และครั้งที่ห้าล่ะ
อย่าให้มีครั้งที่หก
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เราสู่นู่นเลยเฮ้ยต้องออก last stage แล้วปะ
หลุมหมดหลุมหมด
เอ้ยมึงมี Yahtzee แล้วเป็นถ้าเป็นหก Yahtzee ก็ลงเล่าช่องลาเตดได้ไหมเหรอ
ได้ก็ลงได้
ต้อง last stage แล้วปะ
เออต้อง Yahtzee ให้ลงลาเตดวะ
เออเฮ้ยเชื่อมันในดวงดิวะเลขหกมันเลขมงคลนะเว้ย
สุ่มได้อีกตั้งสองรอบไง
เออ
ผมทิ้งหมดเลย
ฮะ
หาสามหาสาม
<chuckles>
หาสาม
แปลกๆกูว่าแปลกๆเลย
ฮะ
กินแม่งเหม็นสัสอะ
<chuckles>
กิงตูตูนะ
กินเหม็นมากเลยวะ
กินคน โยนไอ้เหี้ย
อื ม
เหม็นจริง
<chuckles>
ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาส
เออมีโอกาสเลยนะ
มัน มันเอาทิ้ง
เนี่ยเนี่ยอาร์มหาหกเลยหกลงเข้า
หกแล้ว
โอ้โหช่วยด้วย Help me
เอาหกแล้ว
please help me
บ้าน
เด็กสร้างบ้าน
อยากได้บ้านไม่ใช่เหรอไง
ไป Yahtzee แล้วโชคดี
บ้านหลังที่เท่าไหร่แล้วครับน้องดูพี่ดูพี่น้องดูพี่ Yahtzee สองอ่ะ Yahtzee สองเละ
เละ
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 เฮ้ยเชื่อใน
เละ
Look at me Look at me
ดวงเปล่า
เละ last stage last stage
last street ถมที่ไปครับ
เออเลขสี่วะไหน เลขสี่หมาตัวหนึ่ง
ถ้าได้เลยหก Yahtzee เลยเนี่ยก็น่าจะชนะไปเลยนะ
เอ้ยมาแล้วสองตัว
อืม สองตัวจริงๆถม last stage ไป
เฮ้ย last stage กูต้องมี
แต่เลขสี่มึงควรมีกว่านะได้เยอะกว่า last stage ด้วย
กูจะเอาสี่สิบ point last stage อะ
เป็นเป็นโอ้เชียเฮียไปโกเกน
ไป
ฮ่า
<laughs> เรากลับมาที่เลขสามเหมือนเดิมแล้วเนาะ
เลขสามหรือเลขสี่อะน้องเลขสามเลขมงคลนะโอ้
เลขสามหรือเลขสี่
เลขสามเลขมงคลเนาะทุกคนมงคล
ทำไมมันเลือกยากอย่างนี้
ถมที่ไปน้อง
ที่ไหนให้ถมอีก
สามกับสี่นี่ไงเลือกถมถมไป
เฮ้ยอ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยเนี่ยรอดูไอ้อาร์มเนี่ยชะตากรรมมันโหดร้ายช่องสุดท้ายในเลขหกไม่โผล่เนี่ย
โหดร้ายจริง
คุณต้องได้เลขหกมากกว่าสี่แล้วนะครับ <laughs> ต้องได้สี่ตัวขึ้นไปนะครับไหนเลขหกครับเลขหกอยู่ไหน
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
Are you sure you will score zero point in six Confirm
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคล
ไหนว่าเลขหกอ่ะ
เดจาวูอะพี่ คุ้นๆเหมือนเคยเห็นภาพนี้มาก่อน
Watch me watch me เดี๋ยวได้สี่สี่เลขสามอ่ะ
ภาพเดิม
อะไรวะนะ
เอือถมที่เออ
เอามาเรียงกันมาให้ละสามตัว
เลขหกมันเข้าแล้ว
เรียบร
ถม้ที่
อยเรียบร้อย คุณอดได้แล้วครับ มาเลขสามเลขแห่งชะตากรรมของคุณน็อต
เออโชว์ความเป็นมืออาชีพมันดู
ไม่ออก
อยู่ไหนวะ
กูไม่รู้เออไอ้นายชนะ
เออว่าไหนว่ายังชนะอยู่
ไอ้ชนะ
ห่างจากไอ้น็อตแต้มเดียว
เหี้ยแต้มเดียว
พวก กูบอกแล้วอย่า control C control V เยอะเกินไปพวกมึงอ่ะ
อ่ะกดไลค์ให้ไหน